ในโลกที่หมุนเร็ว เราถูกผลักให้รีบเร่งกระทำสิ่งต่างๆ จนบางครั้งเราลืมหยุดฟังเสียงเรียบง่ายคำหนึ่ง ให้ การให้คืออะไร เราให้เพราะอะไร ให้เพื่อใคร และการให้สะท้อนอะไรในตัวเรา คำถามเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่ในบริบทของพระพุทธศาสนา การให้หรือทานมิได้เป็นเพียงพฤติกรรมภายนอก หากแต่เป็นการเปิดประตูเข้าสู่โลกภายใน เป็นกระจกที่สะท้อนตัวตน และเป็นหนทางอันอ่อนโยนสู่ความหลุดพ้น ทานในพระพุทธศาสนามีสองอย่าง อามิสทาน และธรรมทาน แม้จะต่างกันในรูปแบบ แต่ทั้งสองคือดอกไม้ที่เบ่งบานบนรากเดียวกัน ความไม่ยึดมั่นในตัวตน บทความนี้ขอชวนคุณเดินเข้าสู่เส้นทางของการให้ ผ่านสายตาแห่งธรรม และฟังเสียงสะท้อนของตัวตนที่แท้จริงที่ค่อยๆเปิดเผยในทุกการให้ ลองนึกภาพเด็กคนหนึ่งยื่นกล่องนมให้เพื่อนที่ไม่มีอาหารกลางวัน หรือหญิงชราค่อยๆหยิบเงินเหรียญในกระเป๋า ยื่นให้ชายไร้บ้านที่นั่งเงียบอยู่มุมถนน การให้เหล่านั้นคืออามิสทาน คือการให้วัตถุ สิ่งของ ทรัพย์สินที่เป็นรูปธรรม แต่สิ่งที่ถูกส่งไปมีมากกว่านั้น มันไม่ใช่แค่ข้าวของ หากแต่คือใจที่ส่งผ่านไปพร้อมกัน บางครั้งสิ่งของอาจเล็กน้อย แต่หัวใจผู้ให้ใหญ่โต บางครั้งสิ่งของมากมาย แต่ใจกลับปิดแน่นด้วยความโอ้อวด เสียงในใจจึงถามเบาๆว่า เรากำลังให้ด้วยความกรุณา หรือให้เพื่อยืนยันตัวตนของเรา เพราะแม้จะเป็นอามิสทาน แต่ถ้าให้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ มันก็กลายเป็นเครื่องมือในการลดอัตตา อามิสทานจึงไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่เป็นการซ้อมปล่อยวางรูปธรรม เพื่อเข้าใกล้นามธรรม คุณเคยพูดคำหนึ่ง แล้วน้ำตาของผู้ฟังร่วงลงมาไหม คุณเคยนั่งเงียบกับใครบางคน แล้วเขาบอกว่า ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ บางทีคุณได้ให้ธรรมทานไปโดยไม่รู้ตัว ธรรมทานคือการให้ธรรมะ ให้ปัญญา ให้ความเข้าใจในความจริง แต่ธรรมะนั้นไม่จำเป็นต้องมาในรูปของคำสอนจากพระไตรปิฎกเสมอไป มันอาจเป็นการให้อภัย การรับฟังด้วยความเต็มใจ การไม่ตัดสินใครในขณะที่เขาล้มเหลว ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในบทสวดหรือหนังสือธรรมะ ธรรมะอาจอยู่ในวิธีที่เราปฏิบัติต่อกัน ผู้ให้ธรรมทานอย่างแท้จริง จึงไม่ใช่ผู้รู้มาก แต่คือผู้เปิดใจมาก เพราะธรรมทานไม่ใช่การให้ความรู้ แต่คือการแบ่งปันความตื่นรู้ และสิ่งที่ถูกเปลี่ยนมากที่สุดไม่ใช่ผู้ฟัง แต่คือผู้ให้ คำถามนี้ทำให้หลายคนสงสัย อามิสทานที่ช่วยชีวิตผู้คนน้อยไปกว่าธรรมทานหรือ แต่พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสเพื่อเปรียบเทียบว่าอย่างใดดีกว่า แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าสิ่งใดนำพาใจไปสู่ความหลุดพ้นได้มากที่สุด อามิสทานช่วยร่างกาย ธรรมทานช่วยจิตใจ อามิสทานมีวันหมด ธรรมทานอยู่ข้ามภพชาติ แต่หากปราศจากอามิสทานจะถึงธรรมทานได้หรือ ร่างกายที่หิวโหยไม่อาจฟังธรรมได้เต็มหัวใจ คนที่ยังไม่เข้าใจการแบ่งปันเบื้องต้น จะเข้าใจธรรมที่ลึกซึ้งได้อย่างไร เสียงหนึ่งในใจจึงตอบว่า ทานทั้งสองเป็นคู่กัน เป็นบันไดสองขั้นที่ต้องเหยียบพร้อมกัน ตัวตนของเราถูกสร้างจากความจำเป็น ความกลัว ความอยากเป็น เราอยากให้โลกเห็นว่าเราดี มีเมตตา ใจกว้าง แต่บางครั้งเราก็อยากเพื่อให้ตัวตนของเราเด่นชัด เมื่อเราทำทาน ลองเงี่ยหูฟังเสียงข้างใน เรากำลังอยากได้อะไรตอบแทนหรือไม่ เรารู้สึกเหนือกว่าคนรับไหม เรายึดติดกับภาพของผู้ให้หรือเปล่า การให้ที่แท้ต้องไม่เหลือภาพของเรา ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเจตนา แต่เพราะเจตนาได้ผ่านกระบวนการละวาง เมื่อใจให้โดยไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าให้ เมื่อรอยยิ้มปรากฏแล้วใจเราเบา นั่นคือเงาของตัวตนที่แท้จริงกำลังเผยตัว ท้องฟ้าไม่เคยเก็บแสงไว้ สายลมไม่หวงห้ามพื้นที่ น้ำไม่เลือกไหลสู่ที่สูงหรือต่ำ ธรรมชาติให้เสมอ โดยไม่ต้องรู้ว่าใครจะได้รับ ผู้ปฏิบัติธรรมที่แท้จึงไม่ตั้งคำถามว่า ใครจะสำนึกบุญคุณเราไหม เพราะการให้ไม่ใช่สัญญาซื้อขาย แต่คือการสลายเขตแดนของความเป็นตัวตน ลองมองวันธรรมดาวันหนึ่ง ตอนเช้าเราตื่นขึ้นมา เราให้รอยยิ้มกับคนในบ้านหรือยัง ออกไปข้างนอก เราให้ทางกับรถที่รีบหรือยัง มีเพื่อนโทรมา เราให้เวลาหรือให้แต่คำตอบเร็วๆ เพื่อจบบทสนทนา ทุกช่วงเวลาคือโอกาสให้ และทุกการให้คือการฝึกใจ ในที่สุดการให้ทานไม่ว่ารูปแบบใด คือการละ คือการลด คือการเปิด เปิดออกจากกรอบของตัวตน ลดการยึดมั่นในสิ่งที่คิดว่าเป็นเราของ ละความกลัว ความอยาก ความเขินอาย ความโอ้อวด อามิสทานทำให้เราหลุดจากความตระหนี่ภายนอก ธรรมทานทำให้เราหลุดจากความตระหนี่ภายใน เมื่อเราสามารถให้ได้ โดยไม่หวังสิ่งใด ไม่ยึดถือแม้แต่ชื่อว่า ฉันคือผู้ให้ เรากำลังฝึกใจให้เป็นอิสระ และอิสระนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเห็นตัวตนที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้มีรูปร่าง ไม่ได้มีชื่อ แต่คือความว่างที่อ่อนโยนและพร้อมให้ตลอดไป ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน